ค่ะเป้าหมายที่นกสร้างเพจปิดการขายเป็นเห็นเงินแสนนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะมีโควิดหรือว่ามีวิกฤตเข้ามาแล้วหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็มองหารายได้หรือมองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา ซึ่งยอมรับเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้รายได้ที่สร้างรายได้แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับทุกๆคนเป็นรายได้ที่มาจากออนไลน์แต่การสร้างรายได้แบบออนไลน์นั้นไม่ใช่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่มีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่วันนี้เพจนี้สร้างขึ้นมาเป้าหมายเพื่อให้คนที่เข้ามาติดตาม และคนที่กำลังหารายได้เพิ่มจากคำว่าออนไลน์ คุณได้มีรายได้เพิ่มจริง แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับที่คุณต้องการได้จริง ในเพจนี้นะคะนกจะมีเทคนิคต่างๆมากมายเกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงที่นกเกิดรายได้จริงจากออนไลน์มากกว่า สี่ ปีนะคะ เอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันเพื่อให้ทุกคนนะคะนำไปใช้ และนกก็เชื่อว่าถ้าคุณติดตามเพจนี้นะคะ คุณจะเกิดรายได้ได้จริง หากคุณติดตามแล้วเอาไปนำไปใช้จริงนะคะ มีหลายคนที่มีลูกค้าอยู่ในมือ มีหลายคนที่สร้างลูกค้าจากออนไลน์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะปิดการขายได้จากลูกค้าที่คุณมีอยู่ในมือนกจะบอกว่าเทคนิคที่มีอยู่ในเพจนี้นะคะ คุณนำไปใช้แล้วคุณเกิดรายได้ได้จริงแน่นอน ฝากติดตามเพจนี้นะคะ เพจปิดการขายเป็นเห็นเงินแสนนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนใจลูกค้าจากลูกค้าที่ลังเลอยู่ เป็นลูกค้าที่โอนเลยก็ได้นะคะ ฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ